Fresh on the scene.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fashion Battle International ใน Episode 1 ค่ะ ในวันนี้นะคะเรามี 2 ผู้เข้าแข่งขันค่ะจาก 2 ประเทศ ได้แก่เกาหลีและญี่ปุ่น รายการเราเน้นหา Fashion Designer Young Generation เพื่อที่จะผลิต ดีไซเนอร์ที่โดดเด่นออกไปสู่วงการแฟชั่นระดับโลกค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเจอกันเลย
Hi everyone, I'm from Tokyo, Japan. ชื่อไบรอันนะครับ ก็ชีวิตนี้ก็ไม่เคยแพ้ใครเรื่องแฟชั่นเหมือนกัน ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะมารอดูว่า เราจะสามารถทำผลงานออกมาได้ดีหรือเปล่า
Hi 안녕하세요 ชื่อพลอยนะคะ ก็คิดว่าเรื่องแฟชั่นของเราก็ไม่ได้เป็นรองใครนะคะ ลุคนี้มาในลุคอะกามูนะคะ match กับเสื้อปาดไหล่ที่กำลังฮิตอยู่นั่นเองนะคะ
โอเคค่ะ พบกับผู้เข้าแข่งขันจากญี่ปุ่นเลยค่ะ คนแรกคุณ Bryan Tan ชิเมมาชิเตสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะเดินทางเหนื่อยไหมคะ
โอ้เหนื่อยมากเลยครับ6 ชั่วโมงอ่ะ
ใช่ค่ะ 6 ชั่วโมงเหรออ๋อ
ใช่ครับ
เร็วอยู่นะ แล้วเดี๋ยวก็คือเป็นเดือนเลยเพราะนั่งเรือเนาะอันนี้เป็นนั่งอะไรไง
อ๋อ อันนี้เป็นนั่งแบบ business class
วิสเน โอ้ย
ใช่
ก็เลิศอยู่เนาะโอเคค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างพร้อมหรือเปล่ากับการแข่งขันในวันนี้กับผู้เข้าแข่งขันจากประเทศเกาหลีเนี่ยเราจากประเทศญี่ปุ่นเรารู้สึกอย่างไรบ้าง
พร้อมมากเลย เพราะว่าเกิดมาในชีวิตคือไม่เคยแพ้ใคร แล้วก็เรื่องของ sense of fashion นี่คือไม่ต้องพูดถึง
ก็คือว่าละ
ก็คือตั้งแต่เกิด
อันลุคการแต่งตัววันนี้เป็นอย่างไรเอา present หน่อยค่ะ
ลุคการแต่งตัวตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเสื้อที่มันแบบว่ามีการแบบ paint แบบ art นะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มความ
อาร์ตมาก
street ของไปนะครับ โดยการแบบ art ต่างๆแล้วก็
อ๋อ
makeup ก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า
จ่วยอ่ะ
punk rock
อ๋อจ่วยนะ
แบบ Japan X
จะเป็นเอกใช่ไหมโอเคอ่ะพูดหอมปากหอมคอแล้วนะคะ มาพบกับผู้เข้าแข่งขันคนที่ 2 ที่จะมาแข่งขันกันในวันนี้เลยค่ะ พบกับจากประเทศเกาหลีใต้ค่ะ คุณพลอยโซจีค่ะ สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะเดินทางเหนื่อยไหมคะ
6 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
อ๋อ6 ชั่วโมงเหมือนกันพร้อมไหมกับการแข่งขันในวันนี้เลย
พร้อมมากนะคะ เพราะว่าก็แฟชั่นก็ไม่ได้น้อยหน้ากว่าใครด้วยค่ะ
โอเคเลิศเลิศเลิศอ่ะ present look วันนี้นะครับว่ามาใน look แบบไหนกับแฟชั่นวันนี้เนาะ
ค่ะ ถุงเท้านะคะจะเป็นแบบข้อยาวนะคะเพิ่มความน่ารักของเรา กระโปรงก็จะเป็นแบบเป็น feel กรุยกรายเพิ่มความ body ของเรา
เออเจื่อยอ่ะ เจื่อยนะโอเค
เสื้อก็ ต้อง match กับกระโปรงนะคะเพื่อความแบบดูเป็น LS ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้แบบมันแบบ มัน shape มันเข้าค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อ่อนข้าวใช่ไหมคะ โอ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาประชันฝีปากกันอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเปิดตัววัสดุปริศนาก่อนว่าเราจะได้วัสดุอะไรในการทำชุดนะคะ
ได้
โดยเราจะมีเวลาทำชุดเพียงคนละ 15 นาทีเท่านั้นก็จะมี mission ระหว่างทำเพิ่มเติมอันนี้จะเป็นเซอร์ไพรส์อ่ะและเราก็มาพบกับวัสดุที่เราจะนำมาทำชุดในวันนี้เลยค่ะ 1 2 3ว้าย อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะว่าวัสดุเนี่ยมีอะไรบ้างนะอ่ะให้ดูวัสดุของเราในวันนี้นะคะ เราได้รับการสนับสนุนนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีเลยนะคะ เป็นวัสดุที่เป็นผ้าที่เขานำมารีไซเคิลอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ชื่อว่าแบรนด์สวยๆนะคะ จากต่างประเทศเลยก็คือเป็นผ้าที่เขานำมา reuse แล้วเราก็มีวัตถุดิบหลักก็คือเป็นเศษถุงหรือว่าจะเป็นเศษ bubble นะคะในวันนี้ โดยโจทย์หลักของเราในวันนี้ในการที่เราจะมาทำชุดแฟชั่น battle ก็คือ Met Gala นั่นเองค่ะ จะทำชุดยังไงให้เราสามารถไป Met Gala ได้ก็ต้องลอง้ดูนะคะ
ได
และในวันนี้นะคะเรามีผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่างเป็นทางการค่ะโฮบริวตี้นะคะแบรนด์โฮเป็นแบรนด์ที่โอเคเนาะเป็นแบรนด์ที่เขาทำดีเป็นเอาชุดที่มันแบบอุ๊ยพังแล้วหรือว่าเป็นชุดที่เป็นแบบรีไซเคิลนะเอามาทำเป็นเสื้อผ้าเลยชุดวันนี้ก็จากแบรนด์โฮนะ ใช่ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ผิดหวังแบรนด์โฮนะคะ ที่เขาอุตส่าห์เป็น Presented by เป็นผู้สนับสนุนหลักของเราในวันนี้นะคะ
เป็นแบรนด์ที่ใฝ่ฝันมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันต้องเป็นดาราเท่านั้นถึงจะสามารถใส่ได้ เพราะแบรนด์นี้มีราคาสูงค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะจับเวลา 15 นาทีในการแข่งขันและ mission ลับจะเป็นอะไร พร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ เริ่ม battle battle อุ้ย
ว้า
น้องคะ ประเทศเกาหลีเขาไม่บอกหรอกว่ามันแบบนี้มันอันตรายอะค่ะ
ขอโทษได้ไหมคะ
มันไม่ได้เลยนะ แบบนี้แล้วถ้ามาเหยียบมันจะเป็นอย่างไร เนาะเพราะฉะนั้นเก็บให้เรียบร้อยนะคะโอ๊ย คือจะผ่านเข้ารอบไหมเนี่ยโอ๊ย Met Gala นะอย่าลืมนะ อ๋อโอ้เขามีอันนี้มาแล้วเหรอ เขามีอ๋อมีลายอ๋อเขามีโอ้ my god
กรรไกรเหรอ
พลอยคืองงอยู่เลยเหรอ
ไม่งงค่ะกำลังคิดอยู่ค่ะแม่
คือคุณไบรอันมีอะไรในหัวบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้เป็น inspiration แบบตามจินตนาการเลยครับ เรากำลังคิดอยู่ว่า
อ๋อ
Met Gala เนี่ยมันต้องเป็นไม่ใช่ชุดธรรมดาอยู่แล้ว
คือถ้าใส่ชุดเป็น Met Gala แล้วถ้ามัน drop เนี่ยก็ไม่ดีนะ
ใช่ไม่ไปงานดีกว่า
เนาะพลอยทำอะไรอยู่เนี่ย
กำลังตัดผ้าค่ะ
โอ้
ว้าย
พลอยรู้จักวิธีการฉีกผ้าไหมลูก
กำลังจะฉีกค่ะ
เลิศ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 สวยสวยเออเลิศเลิศเลิศเริ่มเลิศละ อ๋อพลอยเริ่มมาละ อ๋อ
อืม
เออโอ้ย
เอาเถอะพลอย
โอ้ย โอ้ยมันจะรอดไหมคะเนี่ย คือตอนนี้ผ่านไปแล้ว3
ทำไม
นาทีแล้วนะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ เออ
มันปักไม่ได้อะค่ะหุ่นมัน
โอ้ย ทำไมมันจะปักไม่ได้นี่ไง ว้ายพลอยปักไม่ได้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่นะคะฉันไม่ออกไม่ขอยุ่งนะคะ
พันสิ
เป็น challenge ค่ะ
ก็พันสิ
ต้องทำให้ได้ถ้ามันปักไม่ได้ก็แล้วแต่คือไม่รู้เหมือนกัน ปักได้แล้วเหรอ
ได้แล้วค่ะ
อ่ะได้แล้วแต่มันจะแกะว้าวเริ่มมีแบบ Hunger Game แล้วน่ะ มี Hunger Game ละ
ปักไม่ได้
พลอยมันจะไป Met Gala น่ะ มันจะได้ไปไหม
แป๊บหนึ่งนะคะ คือมันปักไม่ได้
อย่าว่าแต่พลอยเลย
คือมันปักไม่
พี่ด้วย
อ่ะ
โอ๊ยอะไรกันเนี่ยโอ๊ย
ทำให้
เชิญฉันมาจากเกาหลีอะนี่ไม่เตรียมตัวอะไรเลยอะโอ๊ย
มันเป็นอันนี้ค่ะมันเป็น
มันเป็นอะไรคะมันเป็นอะไรคะ
หนูต้องทำให้มันได้นะ คือมันเรื่องง่ายๆมากเลยค่ะ
ปักไม่ได้
ไหนไหนดูสิ มันปักได้ นี่เธอก็ต้องปักลงแบบนี้สิเวลาเธอปักเนี่ยอย่าไปปักทิ่มเข้าไปแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ ค่ะ
มาจากเกาหลีไม่เตรียมพร้อมเลยค่ะ เนาะปักลงเนาะ ลงแนวลงสิ เออ ว้ายเริ่มมี detail ละ
ปักไม่เป็นเหมือนกัน
มีเพลงบิวไหมคะ
มันไม่ได้ลูกเดี๋ยวมันติดนะ เดี๋ยวมันผิดลิขสิทธิ์นะ
โอ้โหอันนี้ขยะหรือว่าอะไรเนี่ย
ไม่ค่ะเป็นวัตถุดิบของเรานะคะ
แฟชั่นเกาหลีเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นแบบมันไม่ใช่แบบนี้อะค่ะ
เป็นยังไงคะ
แล้วเป็นแบบไหนคะ
มันไม่ใช่แบบเศษขยะอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าย หนู
คือมันแบบมันดูแบบมันไม่ได้เลยอะค่ะ
คิดจะเป็นดีไซเนอร์ห้ามดูถูกค่ะ
เออเขาต้องทำได้หมดค่ะเนาะ
แต่ว่าตอนนี้ดิฉันร้อนมากเลยค่ะ
เอาเหรอ
ดีไซเนอร์ก็ต้องทำงานที่ร้อนๆได้
พูดของน้องพลอยมาจากสมบูรณ์แล้วเหมือนเดสละเหมือนกันเนาะ อันนี้โครงล่างหรือโครงไก่คะ
อ๋อฉันว่าฉันตกรอบค่ะ ไม่ต้องเอากูมา
ไม่ต้องสืบค่ะพลอย ไม่ต้องสืบเนาะ
ออกแบบชุดแป๊บเดียวกล้ามขึ้นเลยเหรอ ตรงมาก อะไรอ่ะ
อุ้ย
อ๋อวันหลังกูไม่มาแล้วค่ะ
เอา
พูดให้มันดีๆ
ถ้าเผื่อเข้ารอบมันจะทำไงเนี่ย
บางครั้งอ่ะก็กรอบมันเกินไง
เอา
ก็กันเกิน
เอาใครก๊อปหนูลูก
บางครั้งก็กรอบกันะ
นี่ไม่เคยได้ดูของหนูเลยค่ะเนาะไม่ได้อยู่ในสายตาเลยนะคะ
แต่พลอยทำก่อนนะ
อะไรนะ
แต่พลอยทำก่อน
พอทำก่อนเหรอเราไม่ได้ดู เราไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าจะเหมือนใครหรือไม่เหมือนใคร
งานที่ไบอันเป็นยังไงเห็นคร่าวๆนะ
ก็เฉยๆอะค่ะ
แล้วหลันล่ะ ตามนำสมัยมาก พลอยหลันนำสมัยมากเลยชุดอ่ะมันเริ่มสวยเข้ากันละเริ่มแบบ
อ้าว
อุ้ยมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดค่ะ ตอนนี้นะคะ ชุดของคุณไบอันนะคะ เหตุการณ์ไม่คาดคิดคือ ชุดรูดว้ายจะทันไหมคะเนี่ย โอ้ย my god
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละเริ่มสวยละ
ไม่สวยเลยอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่ได้เลยพลอย ทำไมหยิบพัสดุที่มันแบบ คือมัน ไม่มีความเลยอ่ะ
น้องไปพี่มานี้มา
คือมันไม่ได้เลยอ่ะ
ใบว่าไงอ่ะ
ไม่แต่งหน้าออกกล้องด้วยดีกว่าจริง อันนี้โจทย์คืออะไรนะ
จุด Met Gala
Met Gala พลอยหนูจะเอาเนี้ยเป็น Met Gala เหรอ
โอ้ยแพ้ละยอมแพ้ละ
มันไม่ Met Gala เลยอ่ะ
เราอย่าเพิ่งสบประมาทกันไป และเรามีวัตถุดิบปริศนานะคะ ก็คือว่าในวัตถุดิบปริศนานี้ทุกคนจะต้องเอาวัสดุปริศนานี้นะคะ ไปใส่ในชุดนะคะอาค่ะหยิบวัสดุปริศนาได้เลย
ฮ่า
อันนี้เป็นโจทย์บังคับนะคะ
ต้องใส่ทั้งหมดไหมหรือว่าเลือก
ใส่นิดนึง
อ่า
ไม่ต้องใส่ทั้งหมดค่ะใส่ได้แบบนิดเล็กน้อยได้
ได้ค่ะ
เหมาะสมนะคะ เอานางพลอยเขาใส่คนแรกนะ
เอานางพลอยใส่แล้วเหรอ
หรือมันเหมาะกับชุดเสือหนูหรือเปล่าลูก เอาดูดูอ๋อ
โอ้ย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 เริ่มมาแล้ว
เริ่มมีอะไรแล้ว
เริ่มมีความแล้ว จะทิ่มตาใครไหมอ่ะ
Met Gala เริ่มมาแล้ว ว้าว
พลอยหาที่ใส่ได้ยังอ่ะ
กำลังค่ะกำลังค่ะ
เราบอกแล้วจะกินเยอะอยากกิน
เออ
นี่แหละเหตุผล แต่เขามีสะโพกนะ
สะโพกเหรอ เออ
สไลด์ตรงใช่
ไหนลองเด้งเด้งดิ เออ ทำถึงอยู่
เหลืออะไรกี่นาที
อีก6 นาที
6วัน
แป๊บนึงนะคะ
Met Gala จะมาได้ยังเนี่ย โอ้โหดูนะคะ คุณไบอันเขาตั้งใจมากเลยนะคะ
พลอยระวังหมุดจะแทงตูดนะคะ
ค่ะ
อันนี้สัมภาษณ์ผู้ชมพิธีกรภาคสนามจากทางบ้านเร็วอ่ะว่าไงคะ ถ่ายนี่
อ๋อเสร็จแล้วครับ
ว้ายเสร็จแล้วค่ะว้าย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 เสร็จแล้วน้องพลอยคุณทำเสร็จก่อนเวลาเนี่ยเขาจะเรียกว่าใช้เวลา
ฟังนะ detail ครับ
ไม่มีพึ่ง
มีผึ้งอยู่ตรงนี้ด้วย
ว้าย โอ้ยพึ่งด้วย
ใช่ อันนี้คือคุณแบรนด์เอามาแบบใส่เลย
อ๋อประดับได้เลยโอ้โหอ่ะเสร็จแล้วนะคะคุณใช้เวลาไม่เต็มที่หรือเปล่า
อะไรนะ
ถ้าเสร็จแล้วเชิญไปพักได้เลยนะคะ
ไม่รู้สึกว่าถ้าแบบเนี้ยมันลงตัวแล้วแบบภาพในหัวมันออกมาแล้วเรา
อ๋อ โอเคนั่งไปแล้วต่อไปเดือคุณพลอยนะคะ
โอเคค่ะเสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ ก็ตกรอบไปเลยค่ะ วิจารณ์เลยกูตกไปเลยค่ะ
และเราก็ได้ผลงานที่เสร็จมาแล้วนะคะทั้ง2ชุดนะคะจากประเทศญี่ปุ่นนะคะกับประเทศเกาหลีนะคะอยากให้ทางแต่ละฝั่งเนี่ย present ชื่อชุดนะคะที่จะไป Met Gala แล้วก็ present concept คร่าวๆนะคะให้คณะกรรมการฟังหน่อยค่ะซึ่งคือฉันเอง
อันนี้ก็คือจะเป็น The Iconic ครับผม of the black
อ๋อ black
and white
and white โอเคค่ะ
and nude
and nude อ๋อมี
อ่าใช่
and เยอะเนาะ and อะไรอีกคะ
and ไม้
and ไม้นะ
and bee
and B นะ
มีผึ้งด้วย
เอาเป็น staff เลยเหรอ
ใช่ อันนี้คือผึ้งแท้เลยบินได้
มันจะตอบไหม
ต่อถ้าจับ
อ่ะ present ค่ะชุดเป็นสไตล์ไหน
ก็คือชุดเนี่ยเราจะเน้นด้วยความที่เราเป็น Met Gala ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเราต้องมีเครื่องที่มันโดดเด่น pop up ออกมากับทุกคน
โอ้สวย
และสิ่งหนึ่งคือนางแบบเนี่ยจะต้องโชว์สัดส่วนให้ทุกคนเห็นว่าว้าว
แล้วถ้านางแบบมีพุงล่ะ
แล้วโชว์ผิว อะไรนะ
ถ้านางแบบมีพุงทำ
มีพุงก็จะยิ่งสวย เพราะว่ามันจะโชว์สัดส่วนตรงพุงบริเวณตรงนี้ไปเลย
คือ real size เลยอ๋อ
real size beauty ไปเลยใช่ครับ
โอเค โอเคได้ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือจะเป็น layer ซ้อน layer คือผ้าตัวนี้อาจจะเป็นกระโปรงที่เดินง่ายๆหน่อย แต่ผ้าตัวนี้จะเป็นลากยาวคือลากไปแบ้บลากแบบสามารถอยู่ตรงบันได
อ๋อ โอ
Met Gala เลยอ่ะ คือนึกภาพออกได้เลย
อ๋อ คือนึกภาพออกได้เลย
ใช่ครับ
สวยนะคะโอเคค่ะต่อไปมาจากฝั่งที่ประเทศเกาหลีบ้างอะคอนเซปต์ชุดเป็นอย่างไรเล่าชื่อชุดแล้วก็คอนเซปต์ให้ฟังหน่อยจ้า
อโยอายาคิงดอมค่ะ
อายอยาคิงดอมเป็นยังไงคะ present คอนเซปต์
ชุดนี้นะคะก็จะเป็นแบบ feel ให้แบบเห็นเกาะอกสวดทรงเห็นร่องนมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน ถ้ามีอุปกรณ์มากกว่านี้ก็จะเป็นแบบวิบวับวิบวับเพื่อเพิ่มแบบ
เอาวิบวับวิบวับ
ปิดส่วนหน้าอกไม่ให้โป๊จนเกินไปค่ะ
อันนี้คือจะ see-through เลยเหรอ
<laughs> อันนี้คือไม่โปรแล้วเหรอ
อันนี้คือไม่โปเหรอ
อันนี้สามารถใส่ปิดจุกได้ค่ะ
อ๋อ
จุกได้
ใช
ปิดจุก
อันนี้ก็คืออะไรทำไมมันเป็นแบบ
่ อันนี้พอดีว่า
แปลกๆอ่ะ
ไม่ทันเวลาค่ะ
ไม่ทันเวลา
มัน ใช่ค่ะ
โอ้ยคือพี่อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอะแล้วเราจะโชว์แบบนี้ได้เลยเหรอคะ
โชว์แคมไปเลยค่ะ
คือชุดสวยสวยแต่ข้างหน้า
คือข้างหลังก็คือแบบดูสิ
ข้างหลังปุ๊บ
โอ๊ย
อ๋อเซ็กซี
ไม่ใช่
มัน่จะเป็นข่าวฉาวปะคะเนี่ยเมดกาล่าข่าวฉาวหรือเปล่าเนี่ย และนี่คือผู้สนับสนุนหลักของเราคือช่อดอกไม้นะคะ จาก Income
ค่ะ
Wedding นะคะ ก็คือจะเป็นช่อดอกไม้ที่ประดิษฐ์ประดอยมาสำหรับรายการ Fashion Battle โดยเฉพาะที่จะมอบให้กับผู้ชนะแต่ละสัปดาห์ค่ะ
ค่ะ
<laughs> อย่าค่ะหล่อนหยุดก่อนเนาะจะขอประกาศก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค และผู้ชนะ ใน EP แรกที่จะเข้าไปสู่รอบ semi-final ได้แก่ <laughs> อีบอยอี ฟาร์มเทเพน
อาริกาโตอาริกาโตโกไซมัส
บอยมึงดูด้วย ดูเนาะอันนี้คือไม่ได้เลยนะเนี่ย ขอมอบค่ะ
Thank you อาริกาโต
Thank you
กล้าใจแย่ง
กล้าจะแย่ง และพบกันใน episode ต่อไปว่าใครจะมาเป็นแขกรับเชิญของเราใน episode ที่ 2 นี้นะคะสำหรับวันนี้ Fashion Battle ไปก่อนค่ะเสียง
บาย
Fashion Battle Fashion Battle yeah.